ต่อไปค่ะพี่ๆ หนูจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ เสื้อเจฝ้ายพร้อมจบนะคะ ลูกค้าตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ พี่ๆ ตัวนี้จากปกติราคา 390 บาทวันนี้นะคะ ในตะกร้าจัดโปรให้ลดเหลือ 320 บาทเท่านั้นนะ มี 2 สีให้ลูกค้าเลือกค่ะ ลูกค้าชอบสีไหนก็คือจัดสีนั้นได้เลยบอกเลยว่าลายเสื้อตัวนี้สวยมาก ด้านหลังคือโคตรสวยนะคะ ลูกค้านี่ ตัวนี้มี 2 สีนะ รุ่นนี้ออกมาแค่ 2 สีเท่านั้นนะคะ มีสีดำกับสีขาวนะคะพี่ๆ มีสีดำกับสีขาวนะคะ เป็นงานผ้ามันนะคะ พี่ๆขาใส่สบายมากนะคะ ใส่แล้วไม่เหนียวตัวใส่แล้วไม่แบบว่าไม่เมื่อยตัวด้วยนะคะ ลูกค้าแบบ <laughs> ใครสนใจนะคะ ลูกค้าลองกดดูได้เลยนะคะ 320 บาทจากปกติ 390 บาทลดจุกๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะใครสนใจกดสั่งได้เลยที่ตะกร้านะ สินค้าพร้อมจะส่งตัวแบบนี้เลย มี S M L XL นะคะ ลูกค้าขาหรือว่าใครใส่ 2XL 3XL ลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ พี่ๆตัวนี้ใครสนใจนะ กดสั่งกันเข้ามาได้เลย ผ้ามันผ้าลื่นนะคะ ผ้านิ่มนะ ใครสนใจกดสั่งกันเข้ามาได้เลยค่ะ แมทง่ายกับทุกชุดนะ ใครจะกดกดไปได้เลยนะทุกคน